มาย่างในป่า ดอกไม้สีม่วงๆ นี่สวยๆ Bouton d'or ดอกสีเหลือง ภาษาฝรั่งเศสเอิ้นว่า bouton d'or ดอกไม้ ดอกไม้ป่า สีงามๆ เนี่ย สีงามงาม ได้ยินเสียงนกฮ้องบ่จ้า เสียงนกฮ้อง มีสีม่วง อันนี้จะเป็นสีออกชมพูชมพู อันนี้คิดว่าจะเป็นผักตั๊กแตนเนาะจ้ะเนาะ ผักตั๊กแตนที่เขาเจ้าเก็บกินนะ ที่เพิ่นบอกว่ารสชาติคล้ายๆ ผักกระถิน เจอเห็ดพร้อม เห็ดอีหยังน้อบัดนี้ มันคือเห็ดอีหยัง บ่รู้คือกัน จักเห็ดอีหยังลุ เบิ่งใกล้ๆ ต้นผักเสี้ยนฝรั่ง ผักเสี้ยนป่า นี่จ้า ต้นผักเสี้ยนฝรั่งยังๆ อยู่ แต่ว่ามันบ่งาม ก็จะเป็นตำแยเนาะจ้ะเนาะ ต้นตำแย โดนบ่ได้เลยนี่ โดนนี่คันคักเลยเด้นี่ อย่างคันเลยเด้นี่ เขาเอิ้นหมากตำแย ต้นตำแย นี่จะเป็นป่าไม้ เห็ดก็น่าจะมีคือกันนะ นี่จะเป็นป่า จะมีทาง นู่นไปถึงถนนใหญ่ ต้นฟักเสี้ยนฝรั่ง มันแก่หมดแล้ว ดอกอิหยังคืองามแท้ นี่จ้ะเป็นถนน ถนนให้สำหรับจักรยานเนาะ แล้วก็คนย่างเล่น แต่ก็บางครั้งก็มีรถใหญ่แล่นคือกัน ถนนข้างๆ ก็จะเป็นป่า สะออนดอกไม้ ดอกไม้นำข้างทาง งามงาม แม่นผักชีล้อมบ่เพื่อนโกม แนมเห็นบ่น้อ แม่นผักชีล้อมบ่ต้นแบบนี้